โรงเรียนบ้านพันเสด็จนอก ตั้งอยู่เลขที่ สิบ ตำบลเขาคันทรง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรี เขต สาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบห้า คน
การนำเสนอผลงานนวัตกรรมเพื่อรับรางวัล
Innovation Chon สาม Award สองพันยี่สิบสี่ ชื่อนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา โดยใช้ PSDN Model สร้างสรรค์คนดีวิถีพันเสด็จนอก เพื่อการพัฒนาสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ที่มาและความสำคัญของผลงานนวัตกรรม ปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทำให้คนมุ่งเน้นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม ขาดความเจริญทางด้านจิตใจ ทำให้คุณธรรมจริยธรรม และสิ่งดีงามถูกละเลย และผลจากการคัดกรองข้อมูลนักเรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พบว่านักเรียนบางส่วนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ซึ่งต้องจัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหา จึงเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และนำหลักการแนวทางการดำเนินงานมาปรับใช้เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ พัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา สู่ความเป็นโรงเรียนคุณธรรม โดยใช้ PSDN Model สร้างสรรค์คนดีวิถีพันเสด็จนอก เพื่อการพัฒนาสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเชิงบวกอย่างเป็นรูปธรรม นำไปสู่การสร้างสรรค์คนดี ตามบริบทของสถานศึกษา ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ คือ พอเพียง ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ ด้วยกระบวนการที่มีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการวงจรคุณภาพ Deming พี ดี ซี เอ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการพัฒนานวัตกรรม หนึ่ง เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม สอง เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เน้นคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์เป้าหมาย สาม เพื่อพัฒนานวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา โดยใช้ PSDN Model สร้างสรรค์คนดีวิถีพันเสด็จนอก เพื่อการพัฒนาสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมายผู้บริหารสถานศึกษา จำนวน หนึ่ง คน ครู จำนวน สิบหก คน นักเรียนจำนวน สองร้อยสี่สิบห้า คน การดำเนินงานตามกิจกรรมขั้นตอนที่ออกแบบไว้ ดังนี้ P Participation ดำเนินโครงการแบบมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน S Sufficient Economy ดำเนินตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต โดยมีนิยาม สามห่วง สองเงื่อนไข D Design ออกแบบการเรียนรู้ กระบวนการวัดติดตามและประเมินผล N Network การสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมโรงเรียนคุณธรรม สพฐ การมีเครือข่ายชุมชนผู้ปกครอง กระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงานการออกแบบนวัตกรรม หนึ่ง ศึกษาแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับรูปแบบการบริหารโดยใช้ PSDN Model ผ่านกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน สอง กำหนดความต้องการวางแผนเพื่อออกแบบนวัตกรรม สาม การดำเนินงานตามขั้นตอนโดยใช้รูปแบบ PSDN Model ในกิจกรรมโครงการ แผนปฏิบัติการของโรงเรียน พัฒนาอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียน โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม โครงการวันสำคัญ โครงการสวดมนต์สุดสัปดาห์ สอดแทรกในการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ สี่ การประเมินคุณภาพนวัตกรรมการปรับปรุงแก้ไขรูปแบบ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผลสำเร็จของนวัตกรรมการดำเนินการ ผลการประเมินพฤติกรรมด้านคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน พบว่าระดับพฤติกรรมของนักเรียน โดยภาพรวมอยู่ในระดับคุณภาพมากที่สุด เป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้าหก ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ได้รูปแบบและการนำไปใช้การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การวางแผนบริหารและพัฒนาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐได้จริง สอง เป็นองค์ความรู้ขยายผล และสร้างเครือข่ายการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การเผยแพร่นวัตกรรม การได้รับการยอมรับ อาทิ การจัดทำรายงาน การเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนบ้านพันเสด็จนอก การเผยแพร่ภายในสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม การเผยแพร่ผ่านบุคคลที่มีคุณวุฒิเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และส่งผลให้มีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ ด้านสถานศึกษา หนึ่ง ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ค่าเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง รางวัลสถานศึกษาที่มีแนวปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ได้รับโล่รับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สาม ดาว ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ แปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ ได้รับโล่รางวัลผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ระดับ เอ เอ คะแนน เก้าสิบหกจุดสองเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า โรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หก รางวัลประกาศเกียรติคุณ ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว ที่มีความโดดเด่นในการขับเคลื่อนและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง เจ็ด รางวัลผลงานที่มีคุณภาพชมเชย ด้านการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โรงเรียนขนาดกลาง โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ประจำปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แปด รางวัลดีเด่นระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้า รางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบ จังหวัดชลบุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบ รางวัลเชิดชูเกียรติ ที่โรงเรียนได้รับผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ระดับ เอ เอ คะแนน เก้าสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเอ็ด รางวัลสถานศึกษาที่มีผลงานนวัตกรรมเป็นเลิศ Best Practice พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสอง รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับดีเด่น อันดับหนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบสาม รับรางวัลชมเชย สื่อสร้างสรรค์คลิปวิดีโอสั้น หัวข้อการสร้างจิตสำนึก และความตระหนักแก่บุคลากรในองค์กร เรื่อง ค่านิยมสุจริต มีทัศนคติ และการประพฤติในการต่อต้านทุจริต และประพฤติไม่ชอบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ด้านผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร ระดับดีเยี่ยม สอง รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านผู้บริหาร ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม รางวัลผู้บริหารที่มีผลงานแนวหน้า สี่ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานนวัตกรรมที่เป็นเลิศ Best Practice ห้า รางวัลดีเด่นระดับประเทศ เป็นที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด ด้านครูผู้สอน หนึ่ง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนออทิสติก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ เจ็ดสิบ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง นางสาวทองศรีแสงตา ได้รับรางวัล Innovation Chon สาม Award สองพันยี่สิบสาม ชนะเลิศระดับทอง ประเภทครูผู้สอน ระดับปฐมวัย สาม นางสาวทองศรีแสงตา ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม สี่ ว่าที่ร้อยตรีหญิงวรรณภาพลธนู ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน ระดับดี ห้า ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครู ระดับดี หก นายนำพลหานมาก และนางสาวกฤษณาปิ่นป้อง ครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด ระดับประเทศ ผลงานดีเด่นประเภทนักเรียน หนึ่ง เด็กชายจักรินทร์วังคีรี รางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนออทิสติก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง เด็กหญิงฤดี เพชรบูรณ์ เด็กหญิงรัชนันท์ สิมขุนทด เด็กหญิงรมณียา รมทัพพี ได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด
ขอขอบพระคุณค่ะ